สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมเก่านะครับบ่าวเอ็มครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ป่นปลากระป๋องครับ หรือว่าน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ ลองเอาปลากระป๋องมาเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บบ่ เครื่องปรุงนะครับก็สิมี พริกกระเทียม หอมแดงนะครับ เอาไปคั่วหรือว่า เอาไปย่างไฟนะครับ ตามสะดวกครับผม ผงชูรส น้ำปลาร้าต้มนะครับ หรือว่าใส่น้ำปลาเลยนะครับใครจะมากินปลาแดกครับผม ผักกะ นี่ครับ ต้นหอมผักชี หอมแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยครับผม ง่ายๆครับลองเฮ็ดเบิ่งมันสิแซ่บบ่ ไปทำกันเลยพี่น้อง เอาพริกกระเทียม หอมแดงที่คั่วแล้วนะครับเอามาตำนะครับผม ตำเลย เอาแค่นี้ครับผมพริกเข้า ต่อไปก็ เอา ปลากระป๋องนะครับลงตำนะครับผม เอาแต่เนื้อนะครับ น้ำไม่ต้อง นี่ครับ โอเค ตำเลย ปลากระป๋อง เขานิ่มอยู่แล้วนะครับตำค่อยๆครับผม ละเอียดหลายกัดตำโดนๆนะครับ ผมจะเอาซ้ำนี่พอนะครับผม เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับผม ใส่น้ำปลาร้าต้มไผ่มากินปลาร้าก็ ใส่น้ำปลา2 ทัพพีก่อนนะครับ ผมใส่ผงชูรสนิดนึง ไผ่มากินก็ไม่ต้องใส่นะครับโอเคพอ เดี๋ยวจะเลี่ยน ผมจะมาใส่สากนะครับ ทัพพีคนดีกว่า นี่ สุดยอด ชิมรสครับผม โอเค แซ่บแล้ว ใส่ผักครับผม ใส่ไปเลยผักนี่ แบบบ้านๆคนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม กับข้าวเราวันนี้ ป่นปลากระป๋องน้ำพริกปลากระป๋องครับ กับข้าวเฮากันง่ายๆครับผมพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นะครับ นี่ไผที่เบื่อ ต้มใส่มาม่า ยำปลากระป๋องแกงปลากระป๋องกะ ลองเห็ด น้ำพริกปลากระป๋องครับผม นี่ครับง่ายๆเห็ดก็ยังน้ำพริกทั่วไปครับผมนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตักใส่จานครับผมเสิร์ฟกับผักสดผักลวกครับผม ตักใส่จานพร้อมรับประทานนะครับ นี่กับข้าวสวยหรือว่า ข้าวเหนียวครับ ก็สุดยอดขึ้นกันครับผม ดัดแปลงกับข้าวครับผมนี่ เสร็จแล้ว กับข้าวเฮามานี่ครับผมนี่ เป็นได้กินไหมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปกินข้าวนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ นี่พี่น้อง โอ้โห แซ่บ